สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มสายห่อครับผมวันนี้ก็ มีปล่อยรถ ต่อคอกเสริมแหนบเปลี่ยนเพลา เปลี่ยนโช้คนะครับผม ก็เป็นรถทำเงินนะครับวันนี้ตอนนี้ก็กำลังจะเอารถลูกค้าไปเติมน้ำมัน นะฮะ เอารถลูกค้าไปเติมน้ำมันนะครับวันนี้ อ่า เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปั๊มได้เลยครับ โอเค ออกรถกระตั้มมีน้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะครับผมไม่ต้องกลัว ที่ไหนแถมน้ำมันสิบลิตรสิบห้าลิตรนะครับตั้มแถมเต็มถังครับ ให้จุกๆกันไปเลยครับออกรถโตโยต้ากับตั้มแถมเต็มถังนะครับ วันนี้ก็แดดออก แต่ตอนนี้เริ่มมีเมฆแล้ว วันนี้ก็เอาเขี้ยวขุดมาทำงานด้วยไม่รู้ว่าฝนจะตกไหม แต่ดูเมฆสิครับทุกคน เป็นไงครับเมฆ สวยงามมากเลยเมื่อวานไม่มี ขับรถยนต์ไม่มีขับมอเตอร์ไซค์ดันมี นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ถึงปั๊มปตทแล้ว นะครับ โอเคเดี๋ยวเติมน้ำมันกันครับผม อยู่ปั๊มตอนนี้ไม่มีน้ำมันนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเติม เต็มถังเลยนะฮะ บรรยากาศปั๊มช่วงนี้ที่บุรีรัมย์นะฮะ หลังจากหมดเทศกาลลูกชิ้นยืนกินนะครับผม ตอนนี้ก็จะเงียบๆนิดนึงนะฮะ นี่ครับของแถมของลูกค้านะครับก็มีกันสาดนะฮะแถมกันสาดให้แล้วก็จะมี เบ้ามือจับประตูของ โตโยต้าแท้นะครับผมกับกันสาดโตโยต้าแท้เลยนะฮะ ลูกค้าไม่ติดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะเอาไปแต่งซิ่ง นะครับตัวนี้เป็นรถคอกซิ่งนะฮะ นี่ครับข้างหลังอุปกรณ์เดิมมีครบนะครับผม อุปกรณ์เดิมมีครบเลยไม่ว่าจะเป็นล้อกระทะเก่านะครับ นะครับเพลาเก่านะฮะแล้วก็พวก อะไหล่ตกแต่งที่ติดมากับรถนะครับของเดิมก็เอาให้ลูกค้าหมดเลยนะฮะ ตัวนี้อันนี้คอกซิ่งนะครับคอกซิ่งเดี๋ยวลูกค้าจะไปแต่งซิ่งน่าแต่งอีกหลายรายการเลย นะครับผม โอเคครับทุกคน ขอบคุณมากครับน้องเอ็ม ขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณมากครับน้องแบล็ค เดินทางปลอดภัยครับ วันนี้ก็ส่งมอบรถคอกซิ่งนะครับไปแล้วครับคอกซิ่ง นี่คอกซิ่งของสองพี่น้องนะครับน้องแบงค์น้องเอ็มซิ่งจริงๆครับซิ่งฟังจากเสียงท่อก็รู้ครับ เดี๋ยวลูกค้าจะต้องไปแต่งอีกเยอะเลยนะครับคันนี้ก็เป็นรถคอกซิ่ง สนใจรถโตโยต้านะครับในจังหวัดบุรีรัมย์ก็ติดต่อตั้มได้เลยนะครับ เซลตั้มบุรีรัมย์โตโยต้าพนมรุ้งนะครับผมก็ รถทำเงินหรือว่ารถซิ่งรถคอกซิ่ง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  ซิ่งมากครับผมนี่เห็นไหมครับสองพี่น้อง โหขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับขอบคุณคุณแม่นะครับขอบคุณน้อง เอ็มแล้วก็น้องแบ็คมากๆเลยนะครับที่ให้พี่ตั้มคนนี้ดูแลขอบคุณครับ